เดี๋ยวเราเดินชมสวนกันเลยดีกว่าไหนๆเรามากันแล้ววันนี้ปะเท้าพาลุยสวนเดี๋ยวขอดูตั้งแต่ดินกันเลยโอ้โหชอบดินสวนนี้มากเลยคือดินสวนเนี้ยเป็นดินเกรดเอเนี่ย เนี่ยดูคือลักษณะของดินเขาครับอันนี้ฝนตกมากี่วันนะครับน้องน้องกอบ
เนี่ยตกทุกวันเลยครับ <chuckles>
ตกมาตลอดเลย ดูครับ ดินมันไม่มีน้ำ ขังเลยนะ แต่ต้องอย่าลืมว่าแปลงเขาเนี่ยเขาทำเป็นแปลงกึ่งๆยกโคกมานิดนึงแล้วก็เป็นลูกฟูกนะผสมกันระหว่างลูกฟูกกับยกโคก ก็คือ ตรงกลางร่องตรงกลางน้ำระบายออกไปได้ถ้าเกิดฝนตก อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยเวลาที่เราจะปลูกต้นไม้ให้มัน โตดีครับมันจะต้องมีดินแล้วก็ต้นไม้ รากต้องการอาหารก็คือธาตุอาหารที่เราใส่ไปต้องการอากาศเพื่อใช้ในการหายใจต้องการน้ำถ้าแปลงไหนที่น้ำท่วมขังตอนเราใส่ปุ๋ยเนี่ยนอกจากปุ๋ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะรากมันก็ไม่เติบโตด้วยอันนี้เป็นดินที่แบบสุดยอด ดินหนึ่งประเภทหนึ่งเป็นดินสีแดงๆเลยครับเนี่ยดู ดูดินดินดีมากเลยครับ
ฟูดีมาก
ดินฟูมากเลยแล้วเวลาที่ใส่สูตรเก้าสามสามเนี่ยเรา มีการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มก่อนหรือว่าเราใส่ไปเลยครับ
ใส่ไปเลยครับ
อ่า ใส่ไปเลยไหมว่า ตอนนั้นน่ะภาพของใต้โคนต้นมันมีอะไรปกคลุมอยู่ปะ
ก็มีสภาพเนี่ยครับ มีใบไม้
อ๋อ เป็นแบบนี้เลยใช่ปะ
ใช่ครับ
โอ้ครับ
เพราะผมสอยคะแนนผมไม่เคยเก็บทิ้งอ่ะ
ไม่เคยเก็บทิ้ง
ครับ
แล้วใส่ปุ๊บเราก็หว่านรอบๆโคนนี้เลย
ครับ
คือไม่จำเป็นจะต้องไปเกลี่ยให้มันปุ๋ยโดนดิน
ไม่ครับ
ก็หว่านลงไปเลย
ใช่
อืม น้องเอครับถ้าเกิดเราหว่านปุ๋ยลงไปเนี่ยแล้วปุ๋ยมันมีอินทรีย์วัตถุด้วย แล้วก็เราหว่านลงไปบนเศษไม้ใบหญ้าเนี่ยมันจะได้อะไรกับต้นไม้เราบ้างครับ
ที่ผมไปดูสวนของพี่เจี๊ยบครับมันจะขึ้นเห็นเลยครับว่าเป็นคล้ายๆไตรโคเดอร์มาครับและเนี่ยมันจะมาย่อย ย่อยพวกนี้ครับ
อ่า
ใช่ครับมันจะเป็นเหมือนจุลินทรีย์มาย่อยช่วยช่วยย่อยพวกใบพวกนี้ครับ
ครับ
แทบไม่ต้องกวาดออกจากโคนเลยครับพวกนี้
เพราะนั้นพอมันย่อยปุ๊บ พอมันย่อยอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันก็จะอย่างในใบเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารพืชอยู่เนาะเวลาที่เราทำสวนเนาะเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยในใบมี
ครับ
เอ็น พี เค เนี่ยมันย่อยสลายมันก็คืนให้กับดินส่วนหนึ่งและที่สำคัญนะใน ในใบเนี่ย จะมีโพแทสเซียมเยอะมากเลย เพราะว่าล่าสุดที่ไปเช็คข้อมูลนะครับแปลงก็คือที่แรกเขาสงสัยเฮ้ยสิบหกสามศูนย์ไม่มีตัว เค ปรากฏว่าพอพี่เอาดินไปตรวจอ่ะมันมี เค ขึ้นมาแบบเยอะเลย ก็ปรากฏว่ามันมาจากการย่อยสลายของตัวใบเนี่ยทำให้มันเกิดเป็นโพแทสเซียมอ่ะอันนี้คือข้อมูลที่เห็นชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือพอปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันถูกจุลินทรีย์ไปใช้งานเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยเองมันก็ปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับต้นไม้ด้วย แล้วก็ไปช่วยจุลินทรีย์ทำงานด้วยท้ายสิ่งที่เราได้มาคือเป็น ใบที่สมบูรณ์ต้นที่สมบูรณ์นั่นก็พอเวลาที่เรา ดูว่าใบมันแตกสมบูรณ์เนี่ยเราดูได้จากอะไรบ้าง
เราก็ดูได้จาก ปริมาณที่มันแตกครับ
อ่าครับ
ปริมาณที่มันแตก
ปกติถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะหลังจากที่เราตัดลูกไปแล้วแล้วก็เราอาจจะล้างสารหรืออาจจะมีการ ตัดแต่งกิ่งช่วยเนาะ ใบชุดแรกออกมามันจะต้อง ประมาณว่าออกประมาณเจ็ดถึงถึงเก้าใบเนาะช่วงหน้าฝนนะ แล้วลักษณะของใบที่ออกมาเนี่ยมันจะต้องมี ความใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะต้องดูว่าเนี่ยเวลาออกมาปุ๊บอะ มันจะต้องอย่างเงี้ย ใหญ่แล้วก็ สีเสมอกัน สังเกตดูว่าถ้าเกิดดินเราไม่ดีนะใบเนี่ยมันจะเป็นกระดำกระด่างเป็นไหมเคยเจอไหม
เคยอยู่ครับ
ที่ที่ไหนครับเคยเจอที่ที่แปลง
ที่แปลงที่ดินไม่ดี
ใช่ไหม
<chuckles>
เนี่ยพอแปลงดินดีอ่ะ มันจะได้มาแบบนี้เลย ซึ่งการได้มาแบบนี้ มันจะต้องได้รับธาตุอาหารจากดินได้ครบถ้วน
ใบมันจะไม่ด่างไม่นี่ใช่ไหม
ใบมันจะไม่ด่างแล้วก็ใบเนี่ยมันจะออกมานะคือลักษณะพอใบออกมาปุ๊บอะอย่างดูใบเนี้ยครับดูปุ๊บอะออกมาเนี่ยอันเนี้ยอาจจะมี นิดหน่อยที่มันยังไม่ยังยังยังเป็นรอยด่างเนื่องจากฝนมันตกเนาะ
มันใช่ครับฟ้าปิด
ฟ้ามันปิด ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ฟ้าเปิดนะมันจะ กลับคืนมาเป็นสภาพสีเขียวปกติเลย แล้ว ใบขยายขนาดเนี่ยปกติถ้าเกิดเป็นใบทุเรียนที่สมบูรณ์ครับมันจะต้อง ประมาณสิบห้า สิบถึงสิบห้าเซน ต้องได้ถ้าเกิดใบออกมาแล้วขี้กลางแล้วยังเล็กยังมีปัญหาขอบใบเป็นรอนมั่งหรือว่าใบเป็นจุดๆนั้นแสดงว่า ดินมีปัญหาแล้ว คราวนี้กรณีที่ ใบมันเป็นขอบหยักเป็นจุดเป็นอะไรบ้างเนี่ยทางแก้ไขของเกษตรกรคือเราจะต้องใช้พวกทางใบเข้าไปช่วย พ่นอย่างเช่นว่าพ่นตัวหน้าสูงหรือพ่นจุลธาตุเข้าไป ในช่วงระยะถ้าตัวหน้าสูงก็ระยะ ปีอย่างเงี้ยครับก็เริ่มพ่นตัวหน้าสูงไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยเริ่มพ่นตัวหน้าสูงคือบางทีนะมันแทงปีมาเงี้ยเขาก็เริ่มพ่นตัวหน้าสูงเลยนะ
ครับ นี่ผมก็จะพ่นตัวหน้าสูงรอฝนหยุด
ครับแล้วก็พอมันแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะไป ใช้พวกจุลธาตุเราก็เริ่มพ่นจุลธาตุอย่างใบกลางเงี้ยพ่นจุลธาตุอันนี้เป็นหลักการในการแก้ไข ในช่วงที่ มันขาดธาตุอาหารหรือว่าดินมันไม่ดีครับ คราวนี้ เมื่อกี้น้องก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้อง พ่น ตัวหน้าสูงแล้ว เพื่อเรียกใบชุดต่อไป
ครับ
คือ ทำไมเราต้องพ่นตัวหน้าสูงดูท้องฟ้าดิดูอากาศดิอากาศแบบนี้ต้นไม้มันไม่กินอาหารนะ
ครับ
ต้องเอกครับอากาศแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับต้นไม้เราคืออะไรบ้างฟ้าปิด
ฟ้าปิดปากใบปิดสังเคราะห์แสงไม่ได้ครับ
เออ เออสังเคราะห์แสงไม่ได้มีมีการคายน้ำ
ใช่ครับ
น้ำกับธาตุอาหารที่ควรจะขึ้นมันขึ้นไหม
ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นอย่างนี้เราต้องแก้ไขโดยการ
เติมปุ๋ยทางใบช่วยด้วย
เออ ทางใบ อันนี้เป็นเรื่องที่เจอกันทุกแปลงเนาะบางทีไปไปทำข้อมูลแล้วเราจะบอกว่ามันใส่ทางดินอย่างเดียวมันพอ แต่ปัจจุบันเนี้ยสภาวะโลกร้อนเนาะอากาศบางทีปิดเป็นอาทิตย์อะ
ใช่ครับ เนี่ยอย่างอันนี้ก็น่าจะเป็นอาทิตย์ได้แล้วมั้ง <laughs> ใช่ครับ
เป็นอาทิตย์ เมื่อกี้ไปสวนหนึ่งเขาบอกว่าปลาเท้าก็ใช้นะแต่ ใบมันเหลืองบอกตอนนี้เหลืองทั้งแปลงเลยก็เลยบอกว่าอ๋อที่สวนผมก็เหลืองเหมือนกันครับ ไปสวนไหนก็เหลืองครับช่วงนี้เพราะอะไรไปสวนไหนทำไมช่วงนี้มันถึงใบเหลืองอ่ะ
อากาศปิด
ครับ
ฝนตกชุก
อืม
เนี่ยครับ
ครับ
เหมือนต้นมันอมน้ำได้ไหมครับพี่มันมันดูดธาตุอาหารขึ้นไปเลี้ยงใบไม่ได้ครับ
ครับ คราวนี้อีกอย่างหนึ่งพออากาศปิดปุ๊บบางคนไม่เข้าใจเนาะโอ้ยใส่ปุ๋ยกลัวต้นไม้ไม่ได้รับใส่ปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยไปพออากาศมานะคราวนี้นะแตกใบไม่หยุดหย่อน <laughs> มันแตกใบดีมากๆเลยต้องระวังอันนี้วิธีการดึงใบชุดต่อไปของทางน้องก๊อฟวางแผนยังไงครับเนี่ย
ก็วางแผนก็เนี่ยตัดแต่งจะอันดับแรกก็เดี๋ยวจะพ่นพ่นยาสักรอบหนึ่งครับเพราะว่ามันมีบางต้นเริ่มแตกออกมาแตก
ครับ พ่นยาสักรอบหนึ่งยาอะไรครับนี้
ยาแมลงพวกจักจั่นเพลี้ยไฟหนอนแล้วถ้าก็มีปุ๋ยปุ๋ยตัวหน้าสูงแล้วก็สาหร่ายแล้วก็ธาตุรองเสริมรวมครับ
ครับ สักรอบหนึ่ง
หลักๆอ่าสักรอบหนึ่ง
ครับ พูดง่ายๆโดยสภาพใบตอนนี้นะที่เราเห็นเนี่ยยังไม่เขียวเข้ม
แล้ว ครับ
ถ้าโยนสูตรนี้เข้าไปแล้วแดดดีๆนะภายในเจ็ดวันนะมันจะเขียวผิวพิตายนะอันนี้คือความเป็นจริงของการใช้ปุ๋ยให้ตรงเวลาถ้าใช้ปุ๋ยทางใบนะแล้วแดดใบดีนะ มันจะดีเลยแล้วหลังจากนั้นครับ
ตรงนี้ก็คือผมก็ให้ลูกน้องแต่งแขนงปล่อยเชือก
ครับ อ่า
ถ้าทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยตัวไหนครับ
น่าจะเป็นสูตรเสมอครับ
สูตรเสมอเป็นสูตรเสมอทั่วๆไปเป็นเคมีใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อครับ ถ้าเกิด ในมุมของพี่นะอันนี้อันนี้แชร์กันคือพี่ก็มีระยะใบใกล้ๆเคียงกับนางกอล์ฟนี่แหละ แล้วก็วิธีการดึงใบก็จะใช้หลักการคล้ายๆกัน ก็คือพี่มองว่า เราทำใบให้แก่ แต่พอแก่ปุ๊บอะพี่ก็นึกภาพว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะได้ใบมาเยอะแล้วตอนนี้เรามีเวลาเราจะทำสารเดือนไหนนะ
ผมจะทำตุลาครับ
ตุลาเพราะนั้นจากวันนี้ไปถึงตุลา สิงหากันยาตุลา เรามีเวลาอีกสามเดือน พี่ก็เลยคิดแค่เฮ้ยเวลาสามเดือนก็เลยนั่งคิดถ้าเกิดเราดึงใบออกมาเนี่ยมันอาจจะออกไม่ไม่อลังอะแต่มันก็เริ่มออกแล้วแต่หลังนั้นเนี่ยเราจะได้ใบที่มันหนาทึบขึ้นเนี่ย พี่ก็เลยจะไปใช้ตัวแปดสี่สิบสองในความคิดพี่นะอันนี้คือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน เพราะว่าที่ที่สวนก็มีทั้งเสมอก็มีทั้งแปดสี่สิบสองอ่ะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวจัด แปดสี่สิบสองไปเนื่องจาก เรามีประสบการณ์ว่าถ้าเกิดเราใส่ตัวไนโตรเจนมากเกินไปตลอดตลอดเนี้ย มันจะเฝือใบเนาะ
อืม
มันก็เลยต้อง ว่าจะขยับมาให้ไนโตรเจนมันน้อยหนึ่งเป็นแปดสี่สิบสองครับอันนี้ก็จะไปสอดคล้องกับที่ อาจารย์ทางด้านของปัตตภีที่พยายามไปศึกษามาอาจารย์บอกว่า ปุ๋ยเนี่ย แต่ละปีมันต้องขยับสูตรปุ๋ยเนาะช่วงทำใบก็สูตรหนึ่งช่วงทำลูกก็สูตรหนึ่งอันนี้จริงเนาะ
ครับ จริงครับ
ในชีวิตของเกษตรกรเราเป็นเรื่องจริงเลยนะช่วงทำใบอาจจะไนโตรเจนเยอะๆสิบหก สามศูนย์ เก้าสามสามแต่พอช่วงจะทำงานอ่อนๆเราก็ต้องขยับให้ N ให้ K มันสูงกว่า N แล้วอะไรเงี้ย ครับ อันนี้อันนี้แชร์กันอันนี้หลังจากที่อย่างของน้องก๊อฟพอใช้สูตรเสมอแล้วเนี่ยจะใช้สักต้นเท่าไหร่ได้
ก็ครึ่งโลเนี่ยแหละครับ
ครึ่งโลใช่ไหมอืมแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มไปปรับตัวปุ๋ยตัว
ครับ
ซี เอ โช ตอนช่วงไหนครับ
ปรับตอนช่วงตุลาครับ
โอ้ครับ
ก่อนพ้นสาร
ครับ
ก็คือปรับใส่แปดยี่สี่ไปครับ
อ่าใส่ไปยี่สิบสี่ไปครับอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่เกษตรกรโดยทั่วๆไปที่ทำกัน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ที่เก็บข้อมูลในสวนเนาะบางสวนก็เริ่มจัดแปดยี่สิบสี่ไปแล้วก็มีเหมือนกันก็คือมันไม่มีผิดไม่ถูกหรอกเพราะว่าทุกคนต้องอ่านทุเรียนตัวเองให้ออกเนาะ
ครับ
อ่านต้นให้ออก
เพราะว่าเป็นคนทำอยู่ในสวนอยู่ตลอดก็ต้องดูของตัวเองออกครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
ไม่งั้นก็ถ้าใส่ปุ๋ยผิดพลาดไปก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ พูดถึงการทำสวนเนี่ยการดูต้นเนี่ยน้องก๊อฟพอจะมีหลักการในการดูสุขภาพต้นดูจังหวะการใส่ปุ๋ยดูจังหวะการฉีดยายังไงบ้างครับ
ก็จะหลักๆถ้าการฉีดยาผมก็ดูแมลงเป็นหลัก ไม่มีแมลงผมก็ยังไม่พ่น ถ้าเริ่มมีแมลงมากวนผมก็เริ่มค่อยๆพ่น
ครับ
แต่อย่างใส่ปุ๋ยนี่ก็คือดูถ้ามันแตกเยอะเราก็ต้องเติมมันหน่อย เพื่อไม่ให้มันทิ้งใบเก่าครับ
อ๋อถ้ามันแตกใบเยอะ
ใช่
ต้องเติมปุ๋ยหน่อยนึง
ครับ
อ่า
เดี๋ยวมันจะทิ้งใบเก่า
ครับ คือถ้าแตกเยอะแสดงว่ามัน กินอาหารไปเยอะแล้ว
ครับ
เราจะต้องมีการ
มันต้องใช้อาหารอีกเยอะ
ครับก็ต้องใส่ปุ๋ยเติมเข้าไป
ครับ แต่ถ้ามันแตกน้อยบางทีผมก็ยังไม่ใส่ ผมก็พอดีก็คือแปลงนี้ดินมันดีด้วยครับมันมีธาตุอาหารอยู่ในดิน
ครับ
ผมเคยเอาไปตรวจตัว P ตัว K นี่คือสูงเลย
สูงเลยใช่ป่ะเออเออครับเคยไปส่งตรวจใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แต่เชื่อว่าดินดีแน่นอนเพราะว่าใช้ปุ๋ยน้อยมากเลย <laughs> เราใส่ครั้งหนึ่งครึ่งโล
ใส่ใส่เรื่อยๆครับพี่ใส่เรื่อยๆใช่ครับ
ใส่เลยใช่ไหมเออเออใส่คือการใส่ปุ๋ยวันก่อนเขาไปคุยกับเกษตรกรนั่งคุยกันในกลุ่มแล้วก็เขาเขาก็ถามพี่ยามว่าใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งใส่พี่ยามว่าผมอะเดี๋ยวนี้นะตัวเคมีอะผมก็ใส่อยู่ประมาณห้าขีดสามขีดต่อหนึ่งครั้งถ้าเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าขีดเขาตกใจนะทำไมมันใส่น้อย แต่ในชีวิตจริงเราใส่ปุ๋ยกันไม่เยอะนะหลักการที่เราจะใช้ปุ๋ยน้อย
ใช่
มันต้องทำยังไงบ้างครับถึงจะใช้ปุ๋ยได้น้อย
ก็ หลักการก็ <laughs> ถ้าดินเราดีอะเราโอ้ไม่ต้องทำอะไรครับ เรามีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว
อ๋อครับ
ในการทำสวนทุเรียน
ครับ
ถ้าดินไม่ดีเราปรับอีกเยอะ โอ้
ใช่ครับ
อ่าอ่าน้องเอคิดว่าหลักการในการใส่ปุ๋ยให้พืชมันได้ใช้ประโยชน์เนี่ย เราควรจะคำนึงถึงอะไรบ้าง
ถ้าเอาจริงๆอันดับแรกก็ต้องเป็นคำนึงถึงต้นทุนแล้วครับพี่ถ้าเราใส่เยอะไปบางทีต้นไม้เรามันอาจจะกินได้ไม่หมดไม่ใช่อาจแหละมันมันกินได้ไม่หมดแน่นอนก็คือเราก็ควรที่จะใส่แบบว่าใส่น้อยแต่บ่อยครั้ง
ครับ ครับ
พืชก็จะดึงไปใช้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
บางคนเขาบอก ใส่ไม่ถึงสามโลแล้วไม่สบายใจเลยเคยได้ยินไหม เออพี่ได้ยินเนี่ยคุยไปนั่งคุยกับเกษตรกรเรื่องกันเขาบอกพี่เนี่ยใส่สูตรเสมอไม่ถึงสามโลไม่สบายใจเลย
มันจะมีปัญหาเรื่องดินเค็มต้นเน่าไหมครับถ้าเราใส่เยอะมาก
ใช่ครับสุดท้ายมันตกค้างในดินอ่ะมันก็เรื่องดินเค็มอ่ะ เท่าที่เก็บข้อมูลมานะ พี่ยังไม่เจอดินเค็มเนาะ ยังไม่เคยเจอคือเก็บข้อมูลมาเป็นร้อยๆแปลงยังไม่เจอดินเค็มส่วนเรื่องต้นเน่าเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับปุ๋ยไนโตรเจนที่เราอาจจะให้เยอะเกินไปตลอดช่วงเนี่ยอาจจะมีการทำให้เซลล์มันเรียกว่า ต้นมัน อวบอวบอะ
อืม
อวบปุ๊บ
เซลล์แตก
เซลล์แตกมีคนถามเรื่องนี้เหมือนกันมีเซลล์แตกแล้วก็ทำให้ สุดท้ายนะต้นทุเรียนเราก็สุขภาพไม่ดีเลยมันป่วยง่ายส่วนเรื่องการใช้อีกเรื่องหนึ่งที่อย่างที่น้องเอบอกคือใส่น้อยๆแต่ว่าอาจจะใส่บ่อยๆ
ใช่
ก็มีเคสหนึ่งที่ เจอด้วยตัวเองเนาะที่แรกเราก็คิดว่าปลาเท้าเนี่ย เราอัดสองโลเลย ตัวสิบหกสามศูนย์เนี่ยเราคิดว่าเฮ้ย พวกธาตุอาหารในปุ๋ยน่าจะน้อยนะ ปรากฏว่าเกินไปแฮะสองโล มันมันเยอะไปเลยคือรู้เลยพอพอเราใส่ไปแล้วเราเอาดินมาตรวจเนี่ยในดินมันมีแต่ปุ๋ยเพียบเลยแต่ต้นไม้เราก็โตเท่าเดิมอ่ะ ตอนนี้ก็เลย เลยใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีของปลาเท้าอ่ะใส่เหมือนปุ๋ยเคมีเลยใส่ครั้งหนึ่ง
ไม่เยอะ
ครึ่งกิโลมั้งกิโลนึงมั้งอุ้ยแต่ถ้าพูดงี้ปุ๊บน้องเอบอกผมขายของไม่ได้ดิพี่ <laughs> ยังไงดีเราแนะนำเกษตรกรยังไงดีคือมันเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วเราอยากให้ทุกคนลดต้นทุนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ผมผมก็แนะนำตามที่ผมบอกพี่ยามเลยว่าถ้าใส่ไปเยอะมันอาจจะไปตกค้างแล้วก็ต้นทุนแล้วก็จะสูงขึ้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าเราใส่ตามช่วงระยะของมันก็คือสักยี่สิบวันครั้งหรือว่าบางบางคนอาจจะใส่น้อยแต่ว่าสิบห้าวันครั้งอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราจบเทปนี้กันไปตรงนี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทางน้องก๊อฟกับน้องเอนะครับที่พาชมสวนเดี๋ยวเราเดินดูต้นกันอีกสักหน่อยนึง